สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุยก่อนเขี่ยครับวันนี้ก็จะมารีวิวฟุตบอลประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะครับวันนี้ก็คัดมา 2 คู่ด้วยกันนะครับก็เป็นโปรแกรมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่แรกก็จะเป็นแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันนะครับคู่ที่2ครับก็จะเป็นนัดตกค้างครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งนะครับแล้วก็มีทีเด็ด VIP แจกให้กับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันครับสำหรับใครท่านไหนครับที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับก็สำหรับวันนี้ก็ไปฟังรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ เรามาดูกันที่คู่แรกนะครับก็เป็นแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็ที่สนามวิลล่าปาร์คนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางคะแนนครับสำหรับเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนนนะครับ ส่วนผลงานที่พบกันล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายเอเวอร์ตันนะครับที่พ่ายกับแอสตันวิลล่าไปก่อนครับด้วยสกอร์1-2นะครับเรามาดูฟอร์มห้าล่าสุดของทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยครับก็สำหรับแอสตันวิลล่านะครับก็ชนะ 1 เกมเท่านั้นเองครับก็เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเอเวอร์ตันนะครับก็ชนะ 2 ครับแพ้ 1 เสมอ 2 นะครับสำหรับทีมเยือนครับ แล้วก็เรามาดูความพร้อมในวันนี้นะครับก็สำหรับเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าครับกุนซือของ แอสตันวิลล่าครับดีนสมิธครับเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามในวันนี้ครับก็จะไม่มีสิทธิ์ใช้ไอวัตกินนะครับหัวหอกตัวเก่งครับที่ติดโทษแบนจากแมตช์ที่แล้วนะครับ ส่วนแข้งบาดเจ็บก็เดี๋ยวรุ้นแจ็คกิลิสอีกทีครับว่าจะ สั่งความฟิตมาช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับสำหรับวันนี้ครับในวันนี้ครับก็ ดีนสมิธครับคาดว่าน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับก็โดยมี คาแนนเดวิสนะครับที่ยืนหน้าเป้าราตข่ายครับแล้วก็มีรัสบัคลี่ครับที่คอยเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์เกมครับผู้รักษาประตูก็จะใช้ มาร์ติเนสนะครับก็ ยืนประจำการอยู่แล้วนะครับสำหรับ ผู้รักษาประตูจอมเก่านะครับสำหรับเอเวอร์ตันครับกุนซืออันเชลติครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับก็ยังจะคงไร้เงาของ ฟิลิปชาบรามเมงนะครับก็มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับขณะทางด้านฮาเมสโรดริเกสครับต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งนึงครับว่าจะ ช่วยเพื่อนได้หรือไม่ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับอันเชลติครับก็น่าจะมาในแผน 3-5-2 ครับก็โดยมีโดมินิก เกอร์วินครับแล้วก็มีชิซาเดชั่นครับที่จะควงคู่ แดนหน้าครับ ก็แดนกลางก็จะมีอันเดรโกเมสครับ แล้วก็มี อาลันแล้วก็มีทอมเดวิสนะครับแล้วก็มีซิกุสันนะฮะที่จะคอยประจำการผู้รักษาประตูก็เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ เกมนี้ครับเอเวอร์ตันน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้ อย่างแน่นอนครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามครับก็ฟอร์มแอสตันวิลล่าช่วงหลังนี่เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนักเตะตัวหลักก็บาดเจ็บเยอะครับ สำหรับเอเวอร์ตันครับก็ ฟอร์มกำลังเข้าที่เลยนะครับสำหรับเอเวอร์ตันครับ ก็นัดนี้ก็ฟันธงไปที่เอเวอร์ตันครับชนะ แอสตันวิลล่าด้วยสกอร์2-1ครับสำหรับคู่นี้นะครับ ครับเรามาต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลฮะก็เตะกันในเวลา 02:15 ครับที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับคู่นี้ก็จะเป็นนัดตกค้างครับที่นัดที่แล้วครับก็ แฟนบอลแมนยูนะครับประท้วงครับก็เลื่อนมาเตะในวันนี้นะครับ ส่วนผลงานหลังสุดครับที่พบกันนะครับก็เป็นฝ่าย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์3-2ครับในศึก FA ครับนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่2ของตารางคะแนนครับสำหรับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่6ของตารางคะแนนนะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยครับก็สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ชนะ2แพ้2เสมอ1นะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับเสมอ3ครับชนะ2นะครับ เรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมในวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอเล่กุนนาร์ ซุลชาครับเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายให้กับเลสเตอร์มาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็จะไม่มีรายงานนักเตะหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับก็มีฟิลโจนครับแล้วก็มีเดนิเอลเจมส์แฮร์รี่มักควายครับแล้วก็มีอังเตนี่มาเซียครับที่มีการบาดเจ็บครับ ก็ งานนี้ครับโซลชาครับน่าจะจัดแผน 4-2-3-1 ครับโดยมีเอสันคาวานี่ครับยืนหน้าเป้าราตข่ายครับเรามีมาคาร์ฟอร์ดครับ แล้วก็มีบูเนอร์เฟอร์นันเดสครับแล้วก็ป็อกบาครับที่จะคอยประสานงานกันอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางด้านลิเวอร์พูลครับเจอกันครับเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาด้วยสกอร์2-0ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อม ในวันนี้ครับก่อนทำศึกครับก็จะไม่มีโอซังคาบักนะครับแล้วก็มีนาบีเกอิต้าครับสองแข้งที่ ยังไม่ลงสนามซ้อมครับที่มีอาการบาดเจ็บครับน่าจะรักษาอาการบาดเจ็บอยู่นะครับส่วนพวกจอร์แดนเฮนเดอร์สันเฟอร์กิลฟอนไดครับโจโกเมสแล้วก็มาติสนะครับแม้จะกลับลงมาซ้อมได้นะครับก่อนแต่ก็น่าจะไม่ พร้อมสำหรับเกมในวันนี้แหละครับ ก็ลิเวอร์พูลน่าจะมาในแผน 4-3-3 ครับก็โดยมีโมฮัมเหม็ดซาร่าครับมิโน่ครับแล้วก็มีซาดิโอมาเน่ครับที่จะเป็นสามประสานแดนหน้านะครับ ต้องบอกเลยว่าทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับก็ มีโอกาสเก็บ3แต้มออกไปครับเพราะว่าประเด็นหลักๆก็คือสภาพร่างกายของนักเตะแมนยูนะครับที่ แม้จะ rotation ตัวสำรองลงไปเมื่อเกมเลสเตอร์ที่ผ่านมาครับแต่สุดท้ายก็เข็นตัวหลักลงอยู่ดีแหละครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเพราะว่าแมนยูเตะหนักมากครับ5วันใน3เกมครับก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลครับก็ มาเน้นที่บอลลีกครับแล้วก็ ต้องการพื้นที่ที่จะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกครับก็คาดว่านักเตะน่าจะกระตุ้นตัวเองได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับแมนยูก็มีโปรแกรม ศึกชิงถ้วยยูโรป้าลีกอยู่นะครับก็น่าจะประคองนะครับเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรแต่ก็เป็นศึกทางศักดิ์ศรีนะครับก็คาดว่า วันนี้ครับทีมเยือนครับลิเวอร์พูลครับจะมาบุกอัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยได้สกอร์2-1ครับสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงไปที่ลิเวอร์พูลครับ